ธรรมสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้าน วันนี้ รายการ DHAMMA FINADY ในช่วงที่หนึ่งโพธิธรรมวันนี้ อาจารย์ก็ยังจะมีธรรมะดีๆ ที่จะเป็นแรงบันดาลใจ ในการศึกษาธรรมะให้กับท่านทั้งหลายมาฝากเช่นเคย จากเหตุการณ์ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย ก็มีข่าวหนึ่งที่เป็นเรื่องที่ครึกโครมแล้วก็สะเทือนใจ กับผู้คนในสังคม นั่นก็คือ มีบางท่านที่ ตัดสินใจที่จะไม่มีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ เพราะว่า ไม่สามารถที่จะเผชิญความเป็นจริงบนโลกใบนี้ได้ ก็ตัดสินใจอำลาชีวิตนี้ไป ชีวิตนี้สั้นนักท่านทั้งหลาย บางครั้ง ชีวิตก็สั้นโดยธรรมชาติ ผู้คนนั้นเกิดมาบนโลกนี้แล้วก็จากโลกนี้ไป บางครั้ง ก็สั้นเพราะว่าเจ้าของชีวิตนั้น ตัดสินใจที่จะยุติการใช้ชีวิตของตนเอง เคยมีคนถามอาจารย์ว่า ทำไม คนบางคนถึงตัดสินใจที่จะไม่มีชีวิตบนโลกใบนี้ ก็สามารถที่จะตอบได้ว่า นั่นก็เป็นเพราะว่าเขาไม่ปรารถนาที่จะมีชีวิต อยู่บนโลกใบนี้ ซึ่งความไม่ปรารถนาของเขานั้น มันมีเหตุผลอยู่ เหตุอย่างแรกก็คือ กรรมในอดีต ผู้คนเนี่ย มีความคุ้นเคยกับวิธีการที่ตนเองใช้อยู่เป็นบ่อยๆ อะไรที่ตัวเองทำอยู่เป็นบ่อยๆนั้นก็จะเป็นนิสัยติดตัว ข้ามภพข้ามชาติ มีทั้งดี แล้วก็ไม่ดี คนบางคนหรือคนหลายคน เป็นคนที่มักโกรธ เจออะไรที่ไม่ได้ดั่งใจก็มักจะโกรธ ความชอบใจของเขาที่จะโกรธนั้นก็เป็นนิสัยติดตัวมาตั้งแต่อดีตชาตินะ ก็เป็นนิสัยที่เคยชิน ชาติที่แล้วเป็นคนมักโกรธอย่างไรชาตินี้ก็มักโกรธอย่างนั้น เจออะไรนิดอะไรหน่อยก็โกรธด้วยความเคยชิน อย่างนี้ก็ถือได้ว่าเป็นกรรมที่ติดตามมาตั้งแต่อดีตนะนิสัยจากอดีต คนบางคนเจออะไรนิดอะไรหน่อย ก็จะยุติปัญหา ด้วยการตัดสินใจที่จะไม่มีชีวิตเสีย นั่นก็คือว่า ไม่ใช่เพียงชาตินี้ ที่เขาตัดสินใจอย่างนั้น เป็นผลมาจากการที่เขาสั่งสมวิธีการการตัดสินใจอย่างนั้นมาตั้งแต่อดีตชาติ นี่เป็นเรื่องน่ากลัวมากเลยเนาะ คนที่ฆ่าตัวตายเนี่ย บางทีจิตของเขาเนี่ย พอเจอปะทะอะไรแรงๆหน่อย เขาก็จะยุติชีวิตด้วยวิธีการอย่างนั้น กว่าที่จะถอดถอนตัวออกมาจากอุปาทานความยึดมั่นอย่างนั้น ก็ไม่รู้ว่าจะต้องใช้เวลาอีกกี่ภพชาติ เพราะฉะนั้นคนที่ฆ่าตัวตายนี่ ไม่ได้หมายความว่าเขาจะฆ่าเพียงชาติเดียว เขานี่เคยฆ่าตัวตายเนี่ยมาหลายชาติแล้ว ชาตินี้ก็ยังมาฆ่าตัวตายอีก ที่น่ากลัวก็คือ หากเขาหมดกรรมแล้วชาติหน้ามาเกิดอีก ก็มีความเป็นไปได้ ที่เขาจะฆ่าตัวตายอีก ก็เพราะกรรมอนุสัยมันติดตามตัวอย่างนั้นนิสัยแบบนั้น ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสงสารมาก พูดอย่างนี้เนี่ย ก็เพื่อที่จะตักเตือนท่านทั้งหลายว่า ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเนี่ยมันมีสาเหตุของมันอยู่ เราเนี่ยเมื่อมองอย่างเข้าใจนะ อะไรที่มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีเนี่ย จะต้องพยายามตักเตือนตัวเองเสมอ เราเนี่ย อาจจะเจอบททดสอบยากๆในชีวิตได้ และถ้าเกิดว่า เราไม่ได้ฝึกเตรียมตัวเตรียมใจที่จะยอมรับความจริงเข้าใจสถานการณ์ ฝึกที่จะเข้มแข็งกับทุกข์เนี่ย เราอาจจะพลาดท่าได้เหมือนเขาก็ได้ เพราะที่เขาตัดสินใจอย่างนั้นเพราะว่า เขาไม่สามารถที่จะรับทุกข์ต่อไปไหว จริงอยู่ มองจากมุมมองภายนอกนั้นเนี่ย ทุกข์ของคนอื่นเนี่ยบางครั้งมันดูเล็กน้อยในสายตาของเรา บางทีก็คิดว่าเอ๊ะเรื่องแค่นั้นเอง ทำไมถึงตัดสินใจอย่างนั้น อาจารย์ขอบอกเลยว่า ทุกข์นั้นไปเทียบกันไม่ได้หรอก ทุกข์ของใคร มันก็เป็นทุกข์ของเขา ความทุกข์ของใคร มันก็เป็นการเจ็บปวดอย่างมากสำหรับเขาเสมอ หัวใจของคนนั้นแตกต่างกัน เราวัดเทียบเคียงกันไม่ได้เลย เมื่อใครสักคนหนึ่งเขาบอกว่าทุกข์มันก็ทุกข์ที่สุดสำหรับเขานั่นแหละ แน่นอนล่ะ เช่นเดียวกัน ในเวลาที่เราบอกว่าเราทุกข์ แม้คนอื่นจะมองว่าเอ๊ะมันไม่เห็นหนักหนาสักเท่าไหร่เลย แต่ในหัวใจในความรู้สึกของเราเนี่ย มันหนักหนา มันทุกข์สำหรับเรา ทุกข์ของใครก็ทุกข์ของมัน เพราะฉะนั้นเนี่ย ในขณะที่เราไม่ได้เจอบททดสอบเช่นเขานี่ เราประมาทไม่ได้เลย มีตัวอย่างมาแล้วในสมัยอดีตกาล ในสมัยพุทธกาลเห็นไหม พระนางปตจาราที่สูญเสียคนทั้งครอบครัวเนี่ย ภายในเวลาวันเดียวกัน ความทุกข์เพราะการสูญเสียของเธอนั้นเกิดขึ้นครั้งแล้วครั้งเล่าครั้งแล้วครั้งเล่า จนหัวใจไม่สามารถที่จะยอมรับความเจ็บปวดทรมานจากการพลัดพรากสูญเสียนั้นไหว จนเสียสติช็อกจนเสียสติไปเลย โชคดี ที่เธอได้มีโอกาสพบพระพุทธองค์ ได้ฟังธรรมแล้วก็เป็นเพราะบุญของที่เธอเคยตัดเธอเคยสร้างมา สั่งสมมาเป็นชาติสุดท้ายของเธอ เธอจึงฟังธรรมอย่างเข้าใจ นั่นก็อาจเป็นเพราะว่า เธอไม่เคยได้ตัดสินใจที่จะจบชีวิตแก้ปัญหาชีวิตแก้ปัญหาความทุกข์ด้วยการฆ่าตัวตาย เพราะฉะนั้นเธอจึงไม่มีอนุสัยแบบนั้น แต่มีธรรมานุสัย คืออนุสัยที่เป็นไปเพื่อธรรม ให้เธอได้มีโอกาสเข้าใจความจริงแห่งธรรม นั่นก็เป็นเรื่องที่เธอสั่งสมมาเช่นเดียวกัน นี่การกระทำของเราเนี่ยนะ มันมีผลต่อตัวเราเอง เพราะมันส่งผลยิ่งทำมาก กลับกลายเป็นพฤติกรรมติดตัวไป ถ้าขาดสตินี่ก็จะไม่รู้ตัวเลยทีเดียว สอง กรรมในปัจจุบันนี้เป็นผลประการสำคัญประการหนึ่งละ ไม่ใช่กรรมในอดีตอย่างเดียว ก็ในเมื่อปัจจุบันนั้นหากใครบางคนนั้นขาดสติ แล้วก็ไม่เข้าใจความจริงของชีวิต ยึดมั่นในผลที่ตัวเองคาดหวัง สุดท้ายไม่เป็นอย่างที่คาดหวัง แล้วก็ยอมรับมันไม่ได้ เมื่อยอมรับไม่ได้ก็เจ็บปวดทรมาน นี่เป็นกรรมที่เกิดขึ้นเป็นการตัดกรรมที่เกิดขึ้นในปัจจุบันทั้งนั้น มองไม่เห็นคุณค่าที่จะมีชีวิตอยู่เพื่อสร้างความดี หรือที่ใครๆเขาเรียกว่าเป็นโรคซึมเศร้านะ หัวใจนั้นตกอยู่ในความเศร้า ไม่มีปัญญา มองไม่เห็นหนทางออกแห่งทุกข์ มองไปทางไหนก็มองไม่เห็นแสงสว่าง มองไม่เห็นทางออก ไม่กล้าเผชิญหน้าใคร ไม่รู้ว่าจะอยู่ในโลกนี้อย่างไร อยู่ไปเพื่ออะไร เมื่อเกิดความรู้สึก อย่างนี้เกิดขึ้นในหัวใจแล้วเนี่ย มันก็ ไม่มีแรงบันดาลใจที่จะมีชีวิตอยู่ต่อ นี่กรรมปัจจุบัน ทำให้ตัดสินใจที่จะไม่มีชีวิต เพราะฉะนั้นเนี่ยจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องฝึกสติ รู้ตัว มองเห็นทางออกของปัญหาและเข้าใจความเป็นจริง ของโลกนี้ที่ เราเนี่ย ไม่สามารถที่จะยึดมั่น สิ่งใดสิ่งหนึ่งให้เป็นไปอย่างใจหมายเราทุกครั้งหรอก เราทำได้แต่ยอมรับความเป็นจริง อาจารย์เคยเขียนบทกลอนอยู่บทหนึ่งนะเป็นกำลังใจให้กับผู้คน เธออย่าคิดว่าตัวเธอนั้นไร้ค่า ไม่เป็นที่ปรารถนาน่าสงสาร ในโลกอันกว้างใหญ่เห็นใดปาน ยังมีคนคิดต้องการค่าของเธอ อย่าคิดว่าตัวเธอนั้นอ่อนแอ เพราะเคยแพ้อุปสรรคอยู่เสมอ ไม่มีใครไม่เคยแพ้หรอกนะเธอ ถ้ายังสู้คงต้องเจอวันพบชัย อย่าคิดว่าโลกกว้างอันไพศาล มีเพียงเธอทุกข์ทรมานอย่างเงียบเหงา เธอจงรู้อาจมีคนทุกข์กว่าเรา ใช่จะมีเพียงเธอเศร้าอยู่คนเดียว เธออย่าคิดแบกโลกไว้ให้หนักบ่า บางเวลาต้องรู้จักวางเสียบ้าง เก็บปัญหาไว้อนุรักษ์หรือน้องนาง เรื่องบางอย่างยังไม่มาอย่ากังวล คิดสิ่งใด คิดดี คิดไปเถิด คิดให้เกิดผลประโยชน์ คิดเถิดหนา คิดทำดี ฝากดีไว้ให้โลกา ให้มวลชนได้รู้ค่า ค่าของเธอ ชีวิตทุกคนนะมีคุณค่า ถ้าเราทำคุณค่าให้เกิดขึ้นแก่โลกใบนี้ ยังมีสิ่งมากมาย ที่เราจะสามารถทำประโยชน์เพื่อโลกใบนี้ การที่มีโอกาสได้เกิดขึ้นมาในโลกใบนี้นั้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งได้เกิดเป็นมนุษย์นั้น ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย เป็นเรื่องยาก พระพุทธองค์ทรงตรัส การเกิดเป็นมนุษย์นั้นเป็นของยาก เกิดมาแล้วได้มีโอกาสพบธรรมะคำสอนของพระพุทธองค์นั้นยิ่งยากกว่า ไม่ว่าอย่างไร เราก็ไม่อยู่ค้ำฟ้าหรอกโลกใบนี้เนี่ย วันหนึ่งก็ต้องเดินจากไป ไม่ว่าจะด้วยวิธีใด ไม่ว่าจะด้วยสาเหตุใด การเกิดขึ้นทุกครั้งเนี่ย มันมีการดับตามมาเสมอ ทุกชีวิตที่เกิดมาเนี่ย อย่างไรก็ต้องตาย แต่ทำอย่างไรล่ะ ให้ชีวิตที่ได้เกิดมานี่เป็นประโยชน์ แล้วก็มีคุณค่า ได้ภาคภูมิใจในวิถีชีวิตที่ได้สร้างความดีกับผู้อื่น สร้างสิ่งดีๆฝากเอาไว้ให้กับสังคมนี้กับโลกใบนี้ ดูตัวอย่างอย่างพระพุทธองค์ของพวกเราสิ นั่นก็เป็นเพียงแค่บุรุษธรรมดาท่านหนึ่ง ได้กระทำสิ่งที่บุคคลอื่นกระทำได้โดยยาก ได้กล้าหาญที่จะทำลายกิเลสเป็นท่านแรกของโลกใบนี้ สุดท้ายจนเป็นจุดเริ่มต้นของพระพุทธศาสนา ตั้งแต่ สองพันห้าร้อย กว่าปีที่แล้วจนถึงวันนี้ ฝากชื่อไว้ในประวัติศาสตร์ ให้ผู้คนรุ่นหลังได้จดจำความดีของพระองค์ ที่ทรงทำประโยชน์กับโลกใบนี้ มุ่งหวังที่จะเมตตาโลกใบนี้ ถ้าไม่มีพระองค์ในวันนั้น พระพุทธศาสนาก็คงไม่มีวันนี้ นั่นก็เป็นเพียงแค่ คนหนึ่งคนที่ได้ทำประโยชน์น่าภูมิใจยิ่งนัก พวกเราทั้งหลาย ขอให้มีสติรู้ตัวเถิดว่า ชีวิตของเรานั้นก็เช่นกัน ในขณะที่เรายังมีชีวิตอยู่เนี่ย เราได้มองหาสิ่งที่เราจะทำประโยชน์กับโลกใบนี้ให้เราได้ภาคภูมิใจ แล้วก็ วางลงเสียบ้าง อะไรที่คิดทำเพื่อตนเอง ที่เป็นไปด้วยความโลภโกรธหลงนั้น เพราะสุดท้ายแล้วในโลกใบนี้เนี่ย เรา เอาอะไรไปไม่ได้ ท้ายสุดแล้วเนี่ยก็ทิ้งไว้โลกใบนี้ทั้งหมดเหลือไว้แต่คุณงามความดี เพราะฉะนั้นนี่สำคัญ เข้าพรรษาปีนี้ พวกเรามาฝึกหัวใจของเรานี่ให้มีความเข้มแข็งอย่างพุทธ มีสติเข้าใจในความเป็นจริงของชีวิต เข้าใจสิ่งที่ตนเองกระทำ เข้าใจถึงเป้าหมาย หนทางที่จะไป ฝึกสติให้มีความมากขึ้น ต้องฝึกฝน อาจารย์ขอชักชวนท่านทั้งหลาย เริ่มต้นง่ายๆ ฝึกที่จะดูลมหายใจ อานาปานสตินี้พระพุทธเจ้าตรัสว่า มีคุณยิ่งนัก แค่รู้ว่าหายใจเข้าอยู่ หายใจออกอยู่ หายใจเข้าลึกๆ กลั้นไว้สักนิดนึง แล้วก็ปล่อยลมหายใจออกโดยธรรมชาติ ฝึกซ้อมรู้อยู่อย่างนี้ อาจจะภาวนาพุทโธกำกับด้วย เพื่อให้ใจนั้นระลึกถึงพระพุทธเจ้า มีพระพุทธเจ้าในใจ นั่นก็เป็นประโยชน์ ฝึกไว้เถิดท่านทั้งหลาย เมื่อถึงเวลาที่ทุกข์ของท่านบททดสอบของท่านมาเยือน หัวใจท่านจะเข้มแข็งเพียงพอที่ท่านจะเอาชนะ ความทุกข์ของท่านก้าวข้ามบททดสอบของท่านได้ ถ้าท่านไม่เคยฝึกไว้ ในเวลาที่บททดสอบความทุกข์ของท่านมาเยือน ท่านอาจจะไม่มีกำลังที่จะเผชิญความจริงเหล่านั้น และสุดท้ายแล้วก็พ่ายแพ้ เรา ไม่ได้เกิดมาเพื่อความพ่ายแพ้ เราเกิดมาเพื่อชนะ ชนะใจตัวเองนั้นประเสริฐที่สุดเลย สุดท้ายนี้ก็ ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่าน ธรรมใดที่ท่านยังไม่เห็น ก็ขอให้ท่านเห็น ธรรมใดที่ท่านเห็นแล้ว ก็ขอให้เห็นลึกซึ้งยิ่งยิ่งขึ้นไป ธรรมะสวัสดี ขอสติจงอยู่คู่ใจกับท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่านด้วยเถิด สาธุ